ครับ เดี๋ยวอยู่วัดบ้านเขื่อนลั่นครับ จังหวัดชัยภูมิครับ นี่เป็นพระปูนปั้นนะ
แสงเทียนส่อง 2,000 ปีนาทีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ทรงตรัสสิ่งไม่แน่นอน พระนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ พุทโธ สัพพัญญูตญาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคะปะลัตโต จะ อิเจตัง รัตนะตะยัง เอตัสสานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัททวา อันตรายา จะ นัสสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุโน
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ โยมแม่ที่มาจาก กรุงเทพคณะพระป่า อาจจะให้ท่านถวายข้าวพระพุทธนั่งตรงนี้เลยน้องๆลูกๆมาด้วยครับ นั่งต่อหน้าอาสน์
ต้องหาแม่
ทุกรูปเลย วันนี้ให้เกียรติให้โอกาสท่านได้ทำบุญ
มาเลยมาเลย
เนาะ
มานั่ง
เดี๋ยวจะมีคนถ่ายรูปด้วยเนาะ
เข้าแถวเลย มานั่งเข้าแถวเลยนั่งเข้าแถวเลย
ท่านนั่งเข้าแถวเลยนะครับ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวผมจะนำกล่าวคำถวาย รูปที่สอง ใครจะร่วมบาตรก็ร่วมบาตร
ไอ้เจ๊นั่งเลยนั่งนั่งเลย
นะที่เรามาร่วมท บุญเนาะ เราได้มาทำบุญท่านอุ้มบาตรอุ้มพระภาชนะอย่างใดอย่างหนึ่งไว้เลยครับ ใส่บาตรข้าวท่าน
ไอ้นู้นไม่มีไหลไปทางนู้นบ้างเลยเด็กไม่บอกว่าไหลไปทางนู้นบ้าง
ยกบาตรมาถือไว้เลย
ทางนู้น ไหลไปทางนู้นบ้างแบบโต้เข้าไปแล้วโต้โต้
เอานั่งนี่แหละนั่งนี่แหละไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกมีท่านใดท่านหนึ่งเป็นตัวแทนก็ได้ ท่านยกไปเลยยกไปเลยครับไม่เป็นไร
นี้
มันจะเสียตอน ยกไปเลยครับยังไงก็จะกล่าวคำถวายอยู่ครับมาถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อน
เดี๋ยวจะถวายพระพุทธก่อนค่อยมา
จับไว้ก่อนขยับไปเลย
ตั้งนะโมก่อนแล้วค่อยจับ
จะถวายข้าวพระพุทธก่อนยังไม่ประเคนนะครับ
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ทุกท่านกล่าวนโมพร้อมกันเด้อถวายข้าวพระพุทธไม่ตัวแทนนู่นเดี๋ยวเข้าไปนั่งเต็มแล้วก็ลุกมาอีกนะครับเอากล่าวนโมพร้อมกันครับ
เดี๋ยวจะพานะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับแม่บ้านดังเด้ออิมัง
ยก คนเดียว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 คนอื่นไม่ต้องคนอื่นไม่ต้อง
สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง
แม่คนเดียว
อาทีนัง
พระพุทธเจ้า
โภชนัง อุทกังวลัง
ข้ามพระพุทธ
พุทธัสสะ ปูเช มา โอเควางครับโอเค
วางเลยวางตรงนั้น
วันนี้เรายกบาตรเลยครับยกบาตร
เอาอันนี้สำรับยกได้เลย
หรือทุกคนเลย
จับบาตรดิยกไปเลยเอาไปยกเลยยกขึ้นเลย
ได้เลยดึงไปเลยอะไรก็ได้พี่
แต่ถ้ามันเปล่าถวายเลย
ยกเลยยกเลยยกไป
แล้วก็ถือยกไปถือไว้ดิ ยังไม่กล่าวคำเลยถือไว้ก่อน
นะครับ
เนี่ยคนกรุงเทพทำบุญน้อยไม่ชิน
ถือไว้
ว่าตามนะครับ อิมานิ
ว่าตามว่าตาม
มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามา สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้า มีบิดามารดาเป็นต้น สุทินนาง วัตเมธานัง อาสาวะ ขยาวหัง ปัจจยทานัง นิพพานัง สังฆาตังโหตุ อนาคเตกาเล พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา
สาธ
ประเคนเลุย ทุกคนประเคนนี่อันเรียกถวายบูชา
ต้น ตรงหันมาทางนี้ก่อน คนลุกยากๆเลยเดี๋ยว วะริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิทังตุมหังจิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโตปัณณรโสยถามณิโชติระโสยถา
ปิติโย วิวัชชันตุสัพ
โรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเต ขายุโกภวะภิวาทนาสีเลสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน
สุขัง
สุขัง พ ลัง
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัต Nānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Iminā
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.